เกลี้ยงเลย
เศร้าแล้วเศร้าแล้ว
สวย เออ
ใช้ระบบฉีด
ทำไมเราไม่ทำตั้งแต่ทีแรกๆบอก
เอามันยังไม่มียา ยาเพิ่งมาได้ 3 เดือนจาก
แขนเศร้า
USA
อืม
แขนเลยว่าบ่คือเก่า
บานี้อั่นแพทย์ก็
ใช้ทุนหลายปานใดบัดนี้ใส่ในถ้า
อ่า
รักษาแต่ละเทื่อน่ะ
10,000เอิ้น14,000ลดไปมันเหลือน้อยเดียวสิฮอด14,000
มีพอของเครื่อง
แต่ละ
จ่ายแล้วมาเบิกเอาบ่หรือจั่งใด
เดือนน่ะ เออเขาจ่ายตรงเพราะว่าหัวหน้าทำระบบจ่ายตรงไว้
โอ้ระบบจ่ายตรงสบายเลยสบายเลยเนาะ
ไม่ได้เสียสักบาท ฉีดสองแขนแขนละเข็ม
อ๋อ
ก็สิเข็มละ7,000ตัว
อืม
<laughs> เลยบอกว่าคันแม่นไทบ้านนี่สิบ่ได้ขายนาไปปัวบ่ว่ายานอกนี่วะ
โอ้
มันก็ดีอีหลีเด้
มันเป็นโครงการทดลองเลยเด้
อ้อ
เหมือนกันกับ
ทดลองกับยาทดลองอันนี้ยังดีกว่าทดลองหมอโสเฮ็ดให้เจ้าน่ะเกือบมันจะว่ามันแฮงแม่งงอย
เกือบเสียชีวิตได้เข้าโรงพยาบาลเนาะได้ admit เนาะตอนนั้นที่ว่าแผ่นตีนกระลอกออกมาเป็นแผ่นๆน่ะ
เออ ก็นั่นแหละ โอ้
ก็
อันนี้ได้การ
เพราะต่อ โอ้ได้นวดไว้ถ้ารักษาไว้ถ้าพาแม่ไปหาหมอเนาะ ขับรถได้
ขับรถพาแม่ไปได้ย้อนแล้ว
อืมได้การแล้วเออ
ไปฮอดเพิ่นก็นอน ให้
โอ้ย
เบี้ยเลี้ยงไว้100ก็ไปหาซื้อแนวกินนำแม่ค้าเรียบวุด
อืม
นั่นหนูอุ้มสอนให้บ้านเฮ็ดอาชีพได้กว่านั้นพุ่นเด้อ
อืม
ไปอยู่บ้านจานเพิ่นสอนให้เขาเจ้าเพาะไผ่
อืม
สอนไปสอนมาอาจารย์ก็ได้ขายแล้วหนึ่งรถเขาเลยถามว่าเฮ้ยคือได้ขายไว้แท้เฮ็ดหน่อยๆนึง
เอาก็บอกให้แล้วว่าสูตรไผสูตรมัน
อันมันแตกหนอแล้วก็ได้ไปขายเลย
เออ
แกไปขายวานอน
ไอ้นักเรียนมีแต่คนเก่งๆเลยนะเอ้านั่นแหละสุดเจ้าว่ะ
บัดนี้เดือนมีนาวันที่22พาแม่ไปหาหมอก็สิแกไปขายอุดรนำว่าซั่น
เออได้การเนาะอุ่มเนาะอืม
ครับ
อยู่นี่แหละ ในเมื่อมันลิขิตชีวิตให้เราจะเป็นอย่างนี้เราก็ต้องเป็นแบบนี้เราต้องเป็นชาย โสดที่อยู่ด้วยตนเองด้วยลำแข้งของตนเอง
โอ้ยอย่าให้โสดโดนเลยเถอะมันบ่มีหมู่คุย
บออุ้มน่าจะคือ พ่อเบื่อแล้วอีคนที่หนึ่งอุ้มก็ผ่านมาแล้วอีคนที่สองอุ้มก็ผ่านมาแล้วคนที่สามคนที่สี่ก็มีมาแล้ว มันเฮ็ด มันมีแต่สิ่งที่เข้ามาในชีวิตเราแต่ว่าเรายืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเองนี่แหละ บทเรียนของเรามันมีพอแฮงอย่ามีอีกเถอะ
มี10ก็เสีย10
เออ คนที่เข้ามาเกี่ยวพันพัวพันกับเราเนี่ยมันถ้า มันยากอีหลีได้มันเป็นตัวแปรที่มาจากข้างนอกเราควบคุมสถานการณ์เขาบ่ได้จักมันสิดีจักมันสิร้าย
จักสิมาเพื่อหวังหยังว่าติ
อืม
ส่วนมากเจอแต่มาปอกทั้งหลายนั่นแหละ
มันบ่แล้วเขาก็บ่ได้ตั้งใจมาปอกมาหลอกแหละแต่ว่าสิ่งแวดล้อมมัน บังคับให้เป็นอย่างนั้นมันก็หมุนไปจังซั่นเศร้าซะนะเศร้าอยากได้เมียซะนะ <laughs> อยู่ผู้เดียวนี่
ไปบวช
เออไม่ต่อไปในอนาคต
บวชก็บวชบ่ได้
บวชก็เคยบวชแล้วเดะเป็นจั่งใดซั่นบวช
เอาว่าอั่นตอนนั้นบวชโดยไม่รู้เนาะ ถ้าจะไปบวชรอบนี้ก็ผิดพระไตรปิฎกแหละ
บ่รู้จั่งใด เฮาบวชด้วยสติสัมปชัญญะเต็มร้อยเลยบวชอยู่บ้านโคกสง่าง
จักแล้วหมอไดแอกเฮาเห็นเนาะ
ฮะ
หมอผัดไดแอกเฮาเนาะเพราะว่าผู้ที่มีสติ
มันบ่ได้เกี่ยวเนาะอันนี้เนาะอืม
เอา ไดแอกนี่ถ้าจิตเวชที่อยู่ในช่วงควบคุมได้นี่เพิ่นบ่ได้ห้ามได้
อืม ผิดได้ล่ะ
คนป่วยที่อันพระธรรมวินัยน่ะบ่ได้ห้ามแบบนั้น
อืม
โทรทดลองขานนาคเบิ่งดู มันถามแต่คุณเป็นมนุษย์จริงไหมคุณบริสุทธิ์
อืม
บริสุทธิ์
ตอบได้บ่ว่าติ
โซซี่บริสุทธิ์บ่ซั่นอุ้ม
จักแล้วแต่ว่าบวช
ก็บริสุทธิ์แหละเนาะบ่ได้มี
ในนั่นก็ตอนที่บวชอยู่กับเทศนาสี่รอบ
หนี้สินดีบ่เขาก็จะถามมีหนี้สินบ่พ่อแม่อนุญาตให้มาบวชบ่เป็นมนุษย์บ่มนุษย์น่ะหมายความว่าบางคนก็เป็นนาคแอบมาบวชเนาะ
อืม
เพิ่นก็ถามมนุษย์โซซี่
ก็
เจ้าของบ่ได้เป็นนาคมาบวชก็บ่ได้ผิด
เป็นบ่ เออมันก็ไม่ได้ผิดพระธรรมวินัยก็บวชได้
นาคนี่หมายถึงพญานาคเด้บ่แม่นว่า
นาคก็ซื่อได้ว่าติ
บ่แม่นว่านาคอันชุดสีขาวเด้ว่าติ
เออ มันสิผิดหม้องใดอันอุ้มว่า
เป็นคนร้ายหนีมาซ่อนโตบ่
จักแล้ว
เอ
ว่าติ
อ
บ่ได้แม่น
คดีคนคดีอาญาบ้านเมืองมาบ่เขาถาม
อืม อืม
ตามนั้นตัวเนาะบวชคืออยู่ได้อุ้ม <laughs> ถ้าปะนั่นหนูนี่มีแต่อยากให้บวชน่ะนะ
อืม
แล้วไปที่หาเงินส่งลูกเรียนนะ
เอาก็พุ่นละให้เขาใหญ่เขาไป
อันที่เว้านั่นในอนาคต
เออ ก็เลี้ยงดู
บ่ได้ว่ามือบ่ได้ว่าไวๆนี้ว่าติ
บุพการีเลี้ยงดู บุตรหลานไปพุ่นละเฮาก็สิคอยประคองตัวเฮาให้ผ่านพ้น
ได้เลยค่ะ
จ้ะมาโอ
มีกาแฟดำนะคะ
้ยผู้สาว
แต่ว่าไอ้ three in one น่ะไม่มี
เอออะไรก็กินลูก
แขนอันเป็นหยัง
ใจมา
เป็นแผลจะปะหนู
ใส่ไว้ใส่แผลนั่นเป็นหยัง
ไปกำจัดไฟมา
เออ
มันก็เลยเป็นแผลหนูก็อยาก
เป็นอะไรใกล้สิได้ข้าวดีแล้วบ่นี่
โอ้ยอีกนานค่ะ ไปกันนะคะ
บ๊ายบาย
อีกนานค่ะยังเลย
ไปกินข้าวบ่อิด
ยังได้เวลาแล้วบ่
เวลากินเขาแล้ว
อ้วนขึ้นได้อีก
ขึ้น12 กิโลครับ
ฮะ
ขึ้น12 กิโล
ขึ้น12 กิโล
ต่อปนี้ลดบัดนี้มันอยู่บ้านไม้ต้องลดหุ่นนั่นแล้วก็เฮ็ดละบอกเขามาบอกละบอกเฮ็ดชำนาญการนั่น
เออจากบ่อแก้วมาอยู่พี่
จากปฏิบัติการเป็นชำนาญการเออ
ยายเขียนยายมาบ่
เขาก็เกียร์อัตรากำลังกันนั่นแหละก็เลย
อืมก็เลยได้มาอยู่นี่ก็ใครกลัว
คุยกันว่า เอาแกมาอยู่ใกล้บ้านรถมันก็เที่ยวบ่ไกล
อืมใกล้บ้านใกล้ใจ อืม
ไอ้ไอ้เกดมันสอนมันสีให้เป็นผู้ดีนี่
ดีแล้วดีแล้ว ได้บุญ
ก็ดูแลช่วยกัน
อืม ได้บุญได้กุศล ทำมนุษย์ให้เป็นมนุษย์ว่าที่
นั่นแหละ
บริหารทรัพยากรมนุษย์
ก็พอดีได้คู่กันกับถนอม
อืม
ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ขนของนั่นนู่นนี่นั่นหนอม
อืมหมอก็ไปเบิ่งให้เป็นหมู่อยู่ได้ล่ะว่าติเออ
ไปจัดติดป้ายติดหยัง
ใครอยู่ดอกหมอเป็นคนกึ่งคนเก่า
อืม
สมัยเก่าหั่นนะ
ติดป้ายติดหยังมันก็พาไปแล้วก็
อืม อืม
สั่งนี่มือผิดระบบเว้ย
อืม
มื้อนึงบอกให้ไปเอา ผ้า อันนั้นโอ้แน่ว่าเราก็ได้ เยอะอยู่
หมอขับรถยนต์บอกมาทำงาน
ครับรถยนต์มา
อ๋อ ดีแล้วดีแล้ว อนามัยบ้านไม้บ่มีผู้ชายตะกี้มีจุดจีหมุมบ่
เออจุจิหมุมโอ้จุจิหมุม
เอ้ยจุดจีหมุมอยู่ไหนตอนนี้นะ
บ้านบ่อแก้วพู้นแหล้วดีเด้ออืมดี
มันยังอยู่อยู่บ่
มันน่ะ
สมุนเก่าตัวน่ะ
เป็นคนอืมดีอยู่ในอิดกันมา
อย่าเว้าได้ว่าจุดจีหมุมก็อยากย้ายขึ้นมาบ่มาว่าติ
บ่ เขาสบายอยู่อยู่ทางคุณ
อืม
เป็นยาก
โอ้คือสำบายแท้เนาะบัดนี้ทรงอยากนอนเด้หั้นเนาะเบิ่งทรง
อืม
เจอหน้าน้อมแล้ว
รับตื่น รับตื่นมือ
อันหมอว่าอันโรงพยาบาลก็ออกไปนวดอยู่ศูนย์หั่นเขาเจ้าบ่กล้าบายแรงเขาเจ้ารู้ว่าประวัติไหปลาร้าหักว่าซั่น
อ๋ออ๋อ
บ่กล้าอยากบายปานใด
อันนี้ก็ถนอมกะระวังเด้อ
บอกอยู่บอกแล้ว เออบาดนี้ทรงอ่อนเอแลได้บาดนี้
อยากนอนหมอ
เออ
พ่อผมอยากนอนเลย
เออบ่ เอาเฮ็ด หมอรู้จักแล้วบัดนี้หมอก็สิมาเองแล้วลางเทื่อหาแม่บ่ได้มานำก็ได้ ไล่ติดสมมุติแล้วของเฮานั่น
เพิ่นอันนั้นละบ่เพิ่นเอาออกให้ละบ่
ของเฮาน่ะบ่
อืม
ยังมื้อนี้มื้อนั้นเอาบายแล้วก็ไคแน่กว่าเก่าอยู่ มันคือแค้นออกนอกทางซ้ายนะหนูเป็นข้างเดียว บายให้มื้อนั้นก็ไคแน่จังว่าเพิ่นละว่ามาซ้ำวัน พฤหัสเพิ่นว่า
อืม
โอ้คันให้มาเองก็นั่นเนาะสิมีหม้องปลูกต้นไม้บ่เนาะบัดนี้ บ่มีแนวฝากก็คนละต้นไม้มาให้
เพิ่นอยากปลูกเผือกไข่เดี๋ยวนี้ <laughs> เนาะเพิ่นอยากกุมปลูกเผือกหอมเพิ่นสั่งมาแต่เชียงใหม่
อ๋อ เอา มีก็เอามาปลูกแล้วนี่
น่าหนูมีหม่องปลูกบ่
พูนทั้งหลัง
ทั้งหลังหม่องใดปลูกเผาขยะแม่ว่าไปปลูกใส่
อืม อืม
ที่เพาะพันธุ์แบบอ้วนตะนอน่ะนะหนูมันเลยได้หลายกว่าปกติ
อัน แต่เก่ายายปิ่นน่ะเราสิพาอันขุดอันขุดปลูกเป็นวงกลมวงกลมแม่หนู
เออ เออ
ปลูกไว้เป็นอุ้มหั่นนะ
เป็น หลุมเป็นหลุม
เออเป็นอุ้มเป็นอุ้มไปอันหม่องใดที่เผาขยะน่ะมันสิงามเผือกนี่ มันชอบ
อืม
ขุดยกคูนๆขึ้นจักหน่อยคือเฮาสิปลูกมันแก้วนี่ล่ะเอาหัวเผือกไปจุ่มใส่ เที่ยวขนขี้งัวขี้หยังใส่โอ้ยน้องทางกิน สั่งมาแต่เชียงใหม่พุ่นได้พันมัน
ปาด
คู่หนุ่ย อันเมียไอเอกนะเมียเอกไส้นั่น
อ๋อ แล้วเอาสตรอเบอรี่มาขายให้อยู่
เออนั่นแหละนั่นล่ะ
อืม
เมียเอกไส้นั่นส่งมาขายให้เพิ่น ซื้อมา400กว่ากิโลเงิน1,200พุ่นน่ะ ได้ทุนขึ้นไปบุนี่
ได้ขึ้นแล้ว อยู่นำไม้ไผ่
อืม บ่ผู้ใจเป็นแม่นะว่าได้คืนนี่มันบ่เข้ากองกลางหั้นนะมันก็เลยว่าได้คืนไปบุนี่
เออ
เอาก็คืนให้เด้เมื่อวาน1,000
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว1,100นี่
เรื่องอยู่
อืม
เนาะ
แต่ว่าสิได้โอนไปให้ค่ามักถั่วดิน750นี่ติบัด <laughs> มื้อ
อืม
โอ้ยอีกจัก3-4มื้อเทื่อก็ยังสิเอาให้อีกอยู่ดอก
เออ เออมื้อนี้บ่ทันได้โอนมื้อนี้ ถามไอ้นุ้ยแล้วว่าราคาเท่าใดถั่วขึ้นว่าซั่นหนู แต่เก่าจากเชียงใหม่นี่กิโลละ65บาทบัดนี้กิโลละ75ได้บัดนี้
อืม อืม
จังว่านอนคิดหาวิธีเฮ็ดจั่งใดไผจั่งสิยาวทัน3-4มื้อนี้
แล้วแม่ก็โอนไปให้เลาก่อน ว่าลืมหยังลืมหยังเดือนนี้ ลืมจ่ายค่างวดออมสินให้อุ้ม อันเดือนละ
อืม
3,800พู้นละ
เออ
เดือนหน้ามันสิโฮมเป็น7,600บาทยังสิโอนเทื่อเดียวโลด
คันหาเงินหมานก็สิได้ช่วยเจ้าของอยู่ดอก
บอกคือ เออ ไปไปเดี๋ยวไปเข้า
เฮือนใกล้ๆพี่น่ะเขาเจ้าม้างหลังคา ม้างชั้นเทิงขายได้40,000หนู
โอ้บอก
เห็นอยู่บ่ตุมาซอยนั่นอยู่บ่
เออไปเบิ่ง
ซอยที่เห็นผ่านที่หลวงตาเราย่างผ่าน
ไม่ อ๋อ
ผัวเมียตายเป็นมะเร็งตายเบิดทั้งสองคนน่ะผัวน่ะคู่หลงเนาะคู่หลงน้องป้าแต๊บน้องแม่หนูคู่ฝันนี่
เป็นไผ อ๋อ
มาอยู่
เออ
นำกันแต่กี้น่ะ แล้วเราก็เอิ้นเฮาป้าป้าอยู่ตลอด เป็นมะเร็งซีเอลิเวอร์ผัวน่ะ
อืม
ผู้น้องชายป้าแต๊บอีหลีน่ะ
เออ
บัดนี้ผู้น้องไผ่น่ะเป็นนั่นมะเร็งมดลูกตายนำหลัง
เออโอ้
ผู้ช่องไวน่ะบ่แม่
อืม
เอาเลาตายแล้วบ่
โอ้ยตายแล้วลูก
โอ้เกือบบ่เห็นตัวนี้ <laughs> มื้อจังว่านั่นทองใบคือบ่มาเรือนจักเทื่อน้อ
นั่นแล้วนั่นแล้ว มือสอนรามว่าสิขวมมันว่าสิขวมมือสอนรามมาว่าสิม้างนั่น